แชร์ต่อได้บุญมากทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เราจะได้รับบางสิ่งในเวลาที่เหมาะสมแล้ว เราต้องปล่อยบางสิ่งบางอย่างในเวลาที่เหมาะสมเช่นกัน มาเรียนสมาธิกันเถอะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 16 วัดศรีตลาราม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เปิดรับสมัครเรียนครูสมาธิรุ่น 54 จตุปยสโม วิริยวัฒน์ เจริญด้วยความเพียร สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมัครเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนภาควันเสาร์ วันอาทิตย์ เวลา 9 ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 เริ่มเรียน วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 เรียนจบมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย เป็นหลักสูตรที่จัดสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติชั่วโมงแรกเรียนภาคทฤษฎีและชั่วโมงหลังปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ สอบถามหรือสมัครเรียน อาจารย์ร้อยตำรวจโทกมลภพ ยศนันท์ ผู้ดูแลสาขา 0936589553 อาจารย์อนัญญา ยศนันท์ 0983236924 รีบสมัครด่วน ก่อนเต็มรับจำนวนจำกัด กรอกใบสมัครออนไลน์คลิก สแกน QR Code เพื่อติดต่อสอบถามสมัครออนไลน์ด่วน รับจำนวนจำกัด